สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เรามาอยู่กับผมเอง ซึ่งเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Guess the Door อีกแล้วนะ ชื่อซ้ำกัน ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทาย Entity ที่อยู่ใน The Outdoor นั่นเองนะ ซึ่งมาดูกันสิว่าผมจะรู้คันเยอะขนาดไหน มาดูกัน ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ถือเคียวซะด้วยแฮะ น่าจะใช่แฮะ ตัวถือเคียวนี่ใคร โอเค น่าจะได้แล้วแหละ โอเค ผมรู้ชื่อแล้วว่าชื่ออะไร เอ้ได้แล้ว ชื่อว่า Glow Skipper นั่นเองนะครับ ซึ่งไอหัว Roblox นี่มาจากไหนเนี่ย เองรู้ไหมว่าตัวนี้คือตัวอะไร เอาล่ะ ผมอยากให้เขารู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร เพราะฉะนั้นเราจะให้เขามาทายกันนะครับ ว่ารู้ไว้ว่าตัวนั้นคือตัวอะไร ถ้าเขาไม่รู้ก็เชิญออกได้เลย เชิญออกไปได้เลย ซึ่งด้านล่างที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ ทำไมผมต้องสอนด้วยเนี่ย โอเค มา ไอกระเป๋าที่มันมีเหรียญอยู่ก็อันนี้แหละ ก็นั่นน่าจะเป็นที่บอกเราว่าเราได้เหรียญตาแล้วอ่ะ ใช่แล้วอันที่สองเนี่ยหัวใจเนี่ย ขอดูหน่อยสิ โอเค teleport แล้วอันที่สามล่ะ อ๋อ ที่วิ่งเร็วที่เป็นซีกันนะ แล้วอันที่สี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เปลี่ยนกระโดดเหรอ อันนี้กระโดดแบบ basic อันนี้คือแบบกระโดดสูงขึ้นอ๋อโอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ไปเฮ้ตอนนี้เราก็มาแล้ว เขาบอกว่านกอินทรีเมื่อกี้ มันคือนกอินทรีเหรอเนี่ย ว่ามันเหมือนอีกามากกว่า ซึ่งชื่อใน Roblox มาดู มา เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู ได้แล้ว search แล้ว โอ้ไม่ได้เหรอ มีตัว S ด้วยก็ไม่ใช่ งั้นเราก็ลองอีกทีแล้วกัน ได้แล้วเออโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคได้แล้วได้แล้วมาละ โอเค ตัวต่อไปนี่คือตัวอะไรอ่ะ โห บนหัวมันมีอะไรด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือหญ้าหรือ แล้วมันมีเถาวัลย์ด้วยแฮะ แล้วหน้าตาของมันเดียวโอ้โห อะไรวะเนี่ย ซึ่งเราจะให้หัว Roblox มาทายกันต่อนะครับ โอเค เราจะให้หัว Roblox มาทายกันต่อ ซึ่งทำไมหัว Roblox มันเป็นอย่างนั้นอ่ะปกติมันต้องสวมใส่ไม่ใช่เหรอ สวมใส่ทั้งหัวไม่ใช่เหรอ เองจะโผล่มาทั้งหัวทำไมเนี่ย โอเค ไปกันต่อนะครับผม ไป เราจะรอหัว Roblox กันนะครับ ซึ่งเขาน่าจะทายไม่ได้นะครับ ดูแล้ว โอเค เขายอมแพ้เรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็มาดูตัวนี้กันต่อ ตัวนี้น่าจะชื่อนี้เลดโอเคถูกซะด้วย เมเลคืออะไรเหรอ เมเลเนี่ย เป็นตำนานหัวไชเท้าที่มันเป็นอะไรไม่รู้อะเฮ้ย ตัวต่อไป มันเป็นเสาเหรอ มันคือเสาอะไรอะมีขาด้วย แล้วมันโผล่มาจากไอ้ตรงนั้นเหรอ ตรงที่มันเป็นเสางอกขึ้นมาสินะ น่าจะใช่ คิดก่อนซิว่าตัวอะไร เดี๋ยวก่อน โอเค คิดออกแล้วว่าตัวอะไร มีชื่อว่าโมนูเมนต์นั่นเอง โอเค เฮ้ย ตัวต่อไป เป็นน่าจะเป็นต้นไม้ มีดวงตาด้วยเหรอ ปกติต้นไม้มันไม่มีดวงตานะ แล้วก็มีเถาวัลย์พันอยู่รอบตัว อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้แหละ แต่เราไม่รู้ว่าคือตัวอะไรอ๋อคิดออกแล้วคือตัวอะไรมาดูกัน เอามันมีชื่อว่า iTag นั่น Ice Tag เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรอะใส่หมวกเหมือนเป็นคาวบอย แล้วก็ตัวสีดำด้วยแฮะ แล้วตรงปากเนี่ย มันทำอะไรอยู่อะมันเอามาดูดเล่นเหรอ มันน่าจะเอามาดูดแฮะ เหมือนเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อโอเครู้ละ น่าจะชื่อนี้แฮะ ตัวนี้มีชื่อว่าแกรมพี่โอเค ตัวนี้เราเข้าได้แล้ว เฮ้ย ตัวต่อไป เป็นโคมไฟเหรอ โคมไฟแล้วมีเถาวัลย์พันอยู่รอบตัวเต็มเลยอะ่ะ แล้วโคมไฟมีฟันด้วย ตัวอะไรมันมีฟันเนี่ย ตัวโคมไฟอะไรมันมีฟันวะเนี่ย โอเค ตัวนี้มีชื่อว่าแบรมโบโอเค เดี๋ยวเราจะเขียนให้ ชื่อว่าแบรมโบนี่ไงได้เลยเฮ้ยอันสุดท้ายเหรออันสุดท้ายเหมือนเป็นดอกบัวที่มีเถาวัลย์เหรอ มันไม่เชิงเป็นเถาวัลย์นะ เหมือนมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันเหมือนมันเป็นดอกของมัน โอเค ตัวนี้เนี่ยเหมือนมีชื่อว่า World Lotus นั่นเอง World Lotus โอเค มาเดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูกันว่ามันเขียนยังไง Lotus เขียนอย่างนี้นั่นเองครับมาแล้วโอเค ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 1.1 นะครับ บอกแค่นั้น บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค ซึ่งใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย และผมก็จะมาทำคลิปกันใหม่ ภายในคลิปหน้านั่นเองนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม เจอกัน โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยอะนะ หรืออาจจะเชิงดูไม่สั้นก็ได้ แล้วแต่คนอื่นคิด งั้นผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันครับ See you soon.